คุณมักจะขาดฮอร์โมนที่ชื่อว่าเมลาโทนินครับเมลาโทนินเนี่ยเป็นฮอร์โมนอันนึงที่มีส่วนสำคัญในการให้คุณหลับนะครับซึ่งฮอร์โมนตัวนี้ผลิตมาจากต่อมต่อมหนึ่งในสมองของเราที่เรียกว่าต่อมไพเนียลหรือ pineal gland หลายคนเรียกว่าเป็นดวงตาที่3แต่มันไม่ใช่ดวงตาจริงๆครับมันเป็นต่อมที่รับรู้ครับว่าแสงในธรรมชาติเริ่มลดลงพอเริ่มลดลงปุ๊บเริ่มพลบค่ำต่อมต่อมนี้จะผลิตฮอร์โมนที่ชื่อว่าเมลาโทนินออกมาเยอะขึ้นเรื่อยๆดังนั้นเวลาสักประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มหรือใกล้เที่ยงคืนเนี่ย ฮอร์โมนตัวนี้จะเยอะขึ้นมากๆจนกระทั่งมันไป shutdown สมองแต่ละตำแหน่งทำให้สมองค่อยๆหยุดการทำงานและเราหลับลงครับดังนั้นเนี่ยคนที่มีฮอร์โมนตัวนี้พร่องไปหรือขาดแคลนไปครับก็จะทำให้คุณหลับยากมากขึ้นครับดังนั้นนะครับใครที่มีความสนใจเรื่องการหลับการนอนหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทักหาทีมงานหมอไมค์ได้ที่ช่องติดต่อหน้าคลิปนี้นะครับ